น้องขวัญจะทำแบบนี้กับแม่หมอไม่ได้นะครับ ดูแลกันมาตั้งแต่เด็ก แม่หมอแค่ขอถ่ายรูปหน่อยก็ไม่ให้ จะท้ารบซะงั้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร พี่ๆดูเอาละกันนะครับ งานนี้แม่แจ้ถึงกับต้องถือไม้เรียวคุมเชิง ขวัญลีลาก็ใช่ย่อย คอยปัดตบหลบไม้เรียว ส่วนแม่หมอก็สู้ชีวิตเหลือเกิน แค่คิดว่าขอสักรูปก็พอ แม่ขอได้ไหม ส่วนน้องขวัญถ้าพูดได้ก็คงจะบอกว่า
หนูแค่แกล้งแม่หมอเองนะแม่ หมอจะหลบทำไม อยากได้รูปก็นั่งลงสิ แล้วก็ถ่ายเลย ว่าแต่จะกล้าไหมคะ
ขอฝากสนับสนุนโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ จะบริจาคเป็นสิ่งของหรือค่าใช้จ่ายก็ตามสะดวกนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิป พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วอย่าลืมกดซับเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ